สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องนายกอล์ฟฟู้ดทราเวลนะครับมาอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับ จะพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของถนนเยาวราชกันนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้บรรยากาศก็มีผู้คนมา ซื้อหาของรับทานเยอะแยะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมูปิ้งนะครับ ร้านโรตี ร้านเกี๊ยวซ่านะครับผม มีปลาหมึกย่างนะครับ ถนนเยาวราชนะครับก็จะเป็นถนนที่ยามค่ำคืนก็จะขายอาหารของกินเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมีผู้คนออกมาหาของรับประทานกันเยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับเวลายามค่ำคืน บรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยว วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับมาหาของรับประทานกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือ คนค่อนข้างเยอะนะครับ มีของทานเล่นขนมหวานนะครับแล้วก็เป็นอาหารหลัก บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีร้านเป็ดย่างนะครับอันนี้เป็นร้านน้ำมะพร้าวปั่น ร้านปลาแซลมอนย่างนะครับร้านนี้ เกี๊ยวซ่ากุ้ยช่ายนะครับผมโอ้มีหลายร้านนะครับเกี๊ยวซ่า ครับก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ถนนเยาวราชนะครับยามค่ำคืน คนก็มาต่อคิวซื้ออาหารกันครับแถวยาวครับ บรรยากาศคนเยอะเนืองแน่นอยู่นะครับตอนนี้ มีร้านทุเรียนด้วยนะครับ
เออสี่ทุ่มกว่าแล้วแค่นี้หมดแล้วก็ เหลืออยู่เท่าไหร่
บางร้านก็เก็บแล้วนะครับขายดีครับวันนี้ ร้านนี้ก็เป็นร้านน้ำผลไม้ปั่นนะครับ กับเพาะปลานะครับผมร้านนี้ เกลี้ยงหม้อแล้วครับผม ร้านปลาหมึกนะครับร้านนี้คิวยาวเลยนะครับ ขนมจีบยักษ์นะครับร้านนี้ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ คนก็เยอะนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากเท่าเสาร์อาทิตย์นะครับผม ร้านเครปกรอบนะครับผม สองฝากฝั่งก็จะมีแต่อาหารของกินนะครับผม ร้านนี้ก็มีเกาลัดนะครับ แซลมอนดองกุ้งดองน้ำปลานะครับผม มีหอยเชลล์ปลาหมึกย่าง โอ้ร้านนี้ร้านเจ๊เข่งปลาหมึกย่างครับผม ปลาหมึกย่างน่าทานนะครับ ร้านป้าเตี้ยนะครับราดหน้าหมูไก่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับ ในซอยก็จะมีของกินเหมือนกันนะครับผม ร้านนี้ก็จะมีซีฟู้ดนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อยากกินร้านก็ ร้านอ่อยจอนะครับร้านนี้
สั่งได้เลยนะคะ มีปูแล้วก็มีกุ้งค่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่เคยมาถนนเยาวราชนะครับก็ลองมาได้นะครับผม ยามค่ำคืนครับมีของอร่อยให้ทานหลายร้านเลยนะครับ มีทั้งสองฝากฝั่งนะครับร้านค้า นี่ก็ปีกไก่ย่างนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับร้านสุดท้ายแล้วครับผมร้านไอติมผัดนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ